ฝนตกไม่วิ่งนะครับ เดี๋ยวไม่สบาย อ้างไปงั้นแหละ จริงๆแล้วสาบานไว้เยอะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ โปรแกรมวันศุกร์วันที่ใครหลาย ๆ คนวิ่ง easy ยะเองก็วิ่ง easy เหมือนกันครับ โดยโปรแกรมวันนี้นะครับ เราจะวิ่ง easy กันทั้งหมด สิบ กิโล พักแป๊บหนึ่งพอหายเหนื่อย ต่อกันเลยกับ stride ตึง ๆ นะครับ ร้อยยี่สิบ คูณ หก จัดไปครับโปรแกรม Easy สบายๆ สไตล์วันศุกร์นะครับ หลังจากที่เราซ้อมหนักซ้อมคอร์ดมาเมื่อวานนะครับวันพฤหัสเนาะเราซ้อม speed work มาวันรุ่งขึ้นวันศุกร์แบบนี้เราก็สลับนะครับมาเป็นโปรแกรม Easy เบาๆ สบายๆ บ้าง กับบรรยากาศช่วงนี้นะครับบอกเลยว่าฝนตกทั่วประเทศเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ อีกไม่กี่อาทิตย์นะครับ จริงๆอาทิตย์หน้าแล้วแหละกรมอุตุแจ้งว่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ โอ้โห รอเลยกับสนามเดิมของเรานะครับ สุดคุ้นเคยวิ่งบ่อยมากเส้นนี้นะครับ เส้นนี้คือเส้น Bike Lane หัวหินนะครับ จะเป็นทางตรงยาวนะครับ ห้า กิโล ไป ห้า โลนะครับ กลับ ห้า โล แป๊บเดียวครบและ สิบ กิโล แล้วก็พูดอยู่เนี่ยไม่ยอมไปวิ่งสักที ไปครับผม ลุย เย่ก็จบไปแล้วนะสำหรับโปรแกรม Easy สิบ กิโลในวันนี้ พักแป๊บหนึ่งพอหายเหนื่อย ต่อกันเลยกับ stride ตึงๆนะครับ ร้อยยี่สิบ คูณ หก สบายๆเลยครับกับ Easy สิบ กิโลเช้านี้ ไปกับบรรยากาศเย็นๆ ชื้นๆ สบายๆ นะครับ อาทิตย์หน้าของยะเองเป็น week taper แล้วนะครับ เพราะว่าใกล้งานแข่งแล้ว วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ จะเป็นงาน Road to Gift หัวหิน สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งจะจัดที่ปากน้ำปราณนะครับ เส้นทางเนี่ยคุ้นเคยมากๆ วิ่งบ่อยมากสนามเนี้ย เส้นทางสนามเนี่ยเรียบนะครับ วิ่งง่ายเหมาะแก่การทำเวลามากๆ ยังไงเนี่ยรอติดตามเลยนะครับ ซ้อมเสร็จแล้วอย่าลืมยืดเหยียด cool down กันด้วยนะครับ ส่วนโปรแกรมพรุ่งนี้จะเป็นโปรแกรมอะไรเนี่ย ฝากกดติดตามมาด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย